ใกล้วันวิวาห์เข้ามาเต็มที่แล้วนะครับสำหรับนางร้ายหน้าหวานและว่าที่เจ้าสาวหมื่นล้านอย่างสาวแก้มบุ๋มปรียาดากับว่าที่เจ้าบ่าวอย่างพีทกันตพรหานพาณิชย์ทายาทธุรกิจโรงพยาบาลชื่อดังนะครับซึ่งทั้งคู่ก็มีกำหนดจะแต่งงานกันอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้ณโรงแรมสยามแคมปินสกี้หลังคบหาดูใจกันมานานถึง สี่ ปีนะครับซึ่งเรียกว่าชีวิตตอนนี้ก็ดีดี happy สุดๆครับล่าสุดครับแม่ลีสลินยาคุณแม่สุดแซ่บของแก้มบุ๋มปรียดาก็มาเปิดใจผ่านรายการร้ายได้อีกนะครับซึ่งพิธีกรถามว่าเรื่องร้ายๆในชีวิตแบบไหนที่เรียกว่าร้ายที่สุดซึ่งแม่ลีก็ได้เผยว่าเราเดินทางมาเพื่ออยากเล่นละครวันหนึ่งเราไปอยู่ค่ายแก้มบุ๋มจะได้เล่นละครกับพวกเขาสนิททั้งหมดแต่มีนางเอกคนหนึ่งซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องไปหาหมอโรคจิตกันทั้งสองคนเลยเพื่อเอายามาดับว่าหยุดนะเราเดินทางของเรามาจนเส้นสุดท้ายที่เราจะได้เล่นละครเรื่องนี้แล้วเห็นตัวตนของเราการเปลี่ยนนางเอกกระทันหันอันนี้คือพูดจากหัวใจนะว่าการปลดแก้มบุ๋มกลางคันเพราะว่านางเอกไม่ชอบถ้ามีแก้มบุ๋มเล่นด้วยคุณลองคิดดูลูกกลับมาบ้านมานั่งร้องไห้แล้วฉันวิ่งทั้งชีวิตอะแล้วลูกฉันรอเป็นปีเพื่อจะเล่นละครเรื่องนี้คุณเกลียดพวกเราทำไมในเมื่อไปแคสโฆษณามีร้อยครั้งคุณได้เก้าสิบครั้งแล้วพวกฉันไม่ได้เลยฉันไม่เอาตังก็ได้แต่คุณมาสกัดฉันทำไมแค้นที่สุดคือเราเอาลูกเรามาเล่นละครตั้งแต่อายุสิบสองวันหนึ่งที่เขาใหญ่เขาเป็นนางเอกแล้วเขาสกัดแก้มบุ๋มโดยที่แก้มบุ๋มไม่ได้เล่นลูกมานั่งร้องไห้มาเล่าให้เราฟังเราก็ไปที่ค่ายเลยไปขอลาออกเพราะเราไม่ใช่ดาราเราเป็นคนขายของแล้วจะรวยซึ่งคุณก็ไม่ให้เราออกคุณก็ดองเราเอาไว้ถามว่าเราเจ็บไหมสองคนแม่ลูกทำข่าวเราก็แพ้เราสองแม่ลูกทำยังไงไปหายากินจบแต่แก้มบุ๋มเป็นคนดีบอกแม่เราดังเพราะเขานะเราจะไม่ทรยศใครนอกจากหมดสัญญาเมื่อถามว่าแล้วนางเอกคนนั้นยังคงโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงอยู่หรือไม่แม่ลีก็ตอบว่าก็เหมือนแม่มดไปแล้วมั้งอุ๊ยขอโทษค่ะพร้อมกับทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยนะครับว่ากรรมใครกรรมมัน ภายหลังการออกมาเปิดใจถึงความรู้สึกของแม่ลีนั้นก็ทำเอาขาเผือกอย่างเราๆนะครับอยากรู้อยากเห็นหนักมากเพราะตอนที่แก้มบุ๋มเคยเอ่ยถึงก็ไม่ได้มีการบอกนะครับว่านางเอกคนนั้นเป็นใครจนล่าสุดแม่ลีออกมาพูดงานนี้ในโลกออนไลน์ก็ค้นหากันใหญ่เลยครับจนใน TikTok คำค้นหาชื่อก็ดันไปตกที่เธอคนนี้ซึ่งชาวเน็ตได้มีการบอกอักษรย่อเอาไว้ด้วยนะครับพร้อมกับบอกโค้ดลับที่ถ้าใครเคยได้ยินเนี่ยอาจจะร้องอ๋อขึ้นมาทันที เอาเป็นว่าถ้านึกถึงชื่อใครนะครับก็รู้อยู่ในอกเก็บไว้ในหัวใจก็พอเพราะว่าถ้าเกิดโชว์กล้าเอ่ยชื่อมาตรงๆเมื่อไหร่แล้วก็อาจจะอบอุ่นในโลกออนไลน์นะครับแต่อาจจะเดียวดายหน้าบัลลังก์ก็เป็นได้